เฮ้ยใส่กรอบอะไรทุกคนอู้สวยจัดช็อตนี้สวยจัด
อู้ 3,500
ใส่ใส่ใส่ทำใส่ อุ้ยยี่นี่แก่ใส่ใส่ใส่
4,300 4,700
เนี่ย 7,000เลยเฮีย
เดียว สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Bacon Jameco Channel นะซึ่งวันนี้เจมจะมาเล่นทางด้านของ Malochป่านะผมปกติแล้วคนจะเล่นแบบถ้าเล่น Malochป่าน่าจะเล่นสายแบบคีกันนะคีแบบคีขาวแบบนี้เจมจะมาเล่นสายปาดนะซึ่งเจมไปลองมาแล้ว หลายเกมอยู่ซึ่งสายปาดเนี่ยมันค่อนข้างแรงมากมันปาดเกิน 5,000 นะถ้าเอาดีๆคือ carry โดนดาบเดียวเนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า 50 เปอร์ดาบเดียวไงก็ตายครับผม แล้วก็แบบตัวแทงเหมือนกันนะมันโดนแทงก็โดนประมาณ 4,000 กว่านะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันก็เดี๋ยวมาดู rune พลังแฝงและ item กันก่อนนะครับผม ซึ่ง Maloch นี้ก็เป็น Maloch skin ใหม่นะซึ่งเลเวล 60 ใน Valor Pass นะถึงจะได้นะครับผมมาที่ item ชิ้นแรกกันเลยครับผม ก็อย่างที่เจมบอกไปว่าเจมจะมาเล่นทางด้านของ Maloch สายปาดแรงมาถึงเราก็จะออกเป็นดาบฟาร์ม Soul Reaver นะ จะเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยผม damage ล้วนเลยเล่นเป็นด้านของ Soul Reaver พอเราได้ ดาบป่าอัน2แล้วเราก็ขึ้นเป็นทางด้านของรองเท้ากันซีซีนะเพราะว่าเราต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปแนบ เข้าไปบวกค่อนข้างที่จะเยอะนะผม พอเราจะได้ทางด้านของรองเท้ากันซีซีเสร็จเราก็ขึ้นเป็น Soul Reaver ใหญ่เลยนะเพราะเนี่ยเราได้ Soul Reaver เนี่ยเราปาดคือแรงมากผมแรงกว่าพนิษอีกแรงกว่าพนิษของเราที่มีนะพอเราได้ทางด้านของ Soul Reaver เสร็จเราก็ขึ้นดาบ200แล้วผม เพื่อที่ การปาดครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า 50 เปอร์มันจะแรงขึ้นอีกนะผม ซึ่งอันเนี้ยเจมมองว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะสำหรับ Malochถ้าจะเล่นสายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางบางเหมือนสายคีเลยนะผมแต่มันจะเหลือ item ช่องหนึ่งให้เราออก item ถ้าเราเจอแบบว่าพวกตีกายภาพเยอะๆให้เราออกเป็น Shield of the Lost ครับผมแต่ถ้าเจอเวทเยอะให้ออกทอยนะสำหรับอันนี้ก็ถ้าเจอเวทเยอะให้ออกทอยครับผมเจอตัวตีไกลเยอะก็ออกทางด้าน Shield of the Lost หรือว่า Rock Shield ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนมันจะเหลือช่องหนึ่งครับผมเพราะปกติอะถ้าเล่น Malochสายปาดอะมันจะออก3ดาบแดงแต่เจมไปลองมาแล้ว3ดาบแดงสู้ทางด้านของ2ดาบแดงกับ1เกิดไม่ได้เพราะเกิดเนี่ยมันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% นะผมยิ่งเรามี damage เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่านั้นแต่ว่าถ้าดาบแดงอันที่3มันก็บวกแค่ damage 200 เปอร์นะผมซึ่งถ้าอย่างนั้นออกเป็นทางด้านของเกิดดีกว่านะแรงกว่านะ ก็อันต่อไปพอเราได้กัน ชิ้นหนึ่งแล้วก็ออกเป็นทางด้านของดาบแดงอีกชิ้นนึงครับผมเพื่อเอา damage อีก200นะผมพอเราได้ดาบแดงอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะเราก็ค่อยออกทางด้านของเกิดนะผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะ แต่ถ้าใครแบบว่าถ้า damage ยังไม่จุใจถ้าแบบของครบอย่างนี้แล้วให้ออกอันนี้เป็นดาบแดงอีกอันหนึ่งก็ได้นะผมเราจะเล่นเป็นแบบว่า damage ล้วนนะแล้วก็ damage แบบสุดๆไปเลยซึ่งปาดเนี่ยยังไงก็เกิน 5,000 อยู่แล้วผมการันตีนะ ถ้าเป็นแบบพวกแทงก็ 4,000 กว่านะ 4,000 ก็ยังแรงอยู่ดี แต่ว่าถ้าพวก mage หรือว่า carry หรือป่าโดนอ่ะ 5,000 up แน่นอนนะผม rune ก็จะใส่เป็นไม่ใส่เจาะเกราะนะผมจะใส่เป็น สอดนะครับผม ก็คือพลังโจมตี 3.2 10 เมตรครับผม อันต่อไปก็เป็น Assassinate แล้วก็ Dragon Claw ครับผม <coughs> เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่แบบว่า damage ล้วนเลยนะผมไม่มีเจาะเกราะนะมีเจาะเกราะแค่ Dragon Claw เพราะว่ามันไม่มี rune ที่ดีกว่านี้นะผมก็จะเป็นเซตนี้เลย ก็ซึ่งก็บอกเลยถ้าโดนปาดเนี่ยหน้าดาบเดียวเนี่ยหน้ามืดแน่นอน แล้วก็ฟาร์มไวมากๆเพราะว่ามาล็อกเนี่ย ปาดอะ delay skill ของมาล็อกเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 4 วิ ซึ่ง 4 วิปาดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากผม <coughs> spell ก็เป็น punish นะ ส่วนทางด้านของพลังแฝงก็จะใส่เป็น 3 แดง 2 ฟ้านะผมก็คือจะเป็นอันนี้ skill หรือว่าตีธรรมดาจะเพิ่ม damage นะผมนี่ อันที่ 2 ก็จะเป็นเพิ่ม damage อีกนะผมเป็นเพิ่ม damage กายภาพนะเข้าไปอีก อันที่ 3 ก็จะเป็นทางด้านของตี 10 ทีนะผมก็คือมันจะเจมจะเอามาทางด้านของเด้งเลือดนั่นคือเอามาฟันสู้นั่นเองนะผมแต่ว่าผลของมันคือเจาะเกราะ 15% ถ้าเราดาบขาวอยู่แล้วมันก็จะไม่มีผลอะไรนะผมแต่ว่าถ้าเราแบบว่าแค่ยืนฟันธรรมดาแค่รอให้ติดดาบขาวมันก็ช่วยให้เราแบบว่าเด้งเลือดได้อีก 15% นะที่เสียไปก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมจะว่ามองว่าอันนี้มันน่าจะดีที่สุดแล้ว เวลาถ้าเราปาดไปแล้วครบ 10 stack เนี่ยเลือดมันก็จะเด้งครับผม ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นทางด้านของ Recover Plus นะผม ซึ่งเอามากันตัวเองตายนะ และอันที่ 2 ก็เป็นการ Slinger ซึ่งเอามาสร้าง damage 8 หน่วย 6 มันเก็บได้ 6 stack ครับผมของ 8 ก็ 48 นะครับผม ก็นี่ครับผมจบแล้วกับ rune พลังแฝงและ item นะสำหรับเซตมาล็อกสายปาดนะครับผม ซึ่งไป หาเล่นกันได้นะสายนี้เจมแนะนำเลยว่ามันโหดจริง แต่ก่อนจะไปชมกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยนะผมเราไปชมคลิปกันเลย ครับผม
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
อุ้ยโดนปาดพอดีแล้ววิกกี้หลักอะไรอ่ะ เป็นวันเลยนะน่ะเดี๋ยวไปมา
อย่ามายุ่งกับตัวเล็กกูได้ปะ ไม่ใช่กดผิด
โอ้โห เดี๋ยวไป นี่ตัวเล็กนี่ตัวนึงเธอ
มันจะแท็กกลาง ฟิลโดนทั้งป่า
เยี่ยโง่
แม่งโดนทั้งป่าฟิล
ควาย เอ้า
ไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
มึงไม่เห็นแล้วมันมาสามข้างล่าง
แล้วมึงจะอยู่ทำไม
โอ้ยเฮียเสียคีไปเม็ดนึง
โอ้แล้วก็แล้วมึงเสียชีวิตไหมสรุปเสียทั้งคลิปเสียทั้งชีวิต
และไอ้ค่อยคืน
เยี่ยม เยี่ยม
เชี่ยแม่งปาดแรงเท่าพนิดเลยสัตว์เวล4ปาด1,200นะเอ้ยมังกรเล็กดิลุย ไปล่างกันทำไมน่ะน้อง เฮ้ยสิวเจ็บนี่ว่ะ
เออเอาเลยเอาเลย
ล่างสามล่าง
เยโด
หิวสองว่ะ
หลำหลำว่ะ อีแล้ว กลับมาก็ไม่ต้องเอาเว็บหรอกครับ ที่จริงงัดสองทีเป็นไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเฮียรำคาญว่ะ
คุณยกมึงไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยข้างล่างโดนอะไรเยอะแยะวะน่าเฮ้ย
กูลงมาละ
นั่นเลย
ท็อปไม่ช่วยล่างหวะ
มันจะตายหมดแล้วมาเถอะ
วัก
อุ้ย
เชี่ยแม่งปาดดาบละ1,500แล้วมาล็อกอะ
ได้หรอ
ใช่หรอกพูดไปกันนะ ซิลมันแท็กกลางอย่างเดียวเลยว่ะเชี่ยคือป่ามันเงิน1,000อะเอ้ยไม่ใช่กลางมันอะ
กลางมาสิงเรียนผมเนี่ยเว้ย
เออกลางมันลงไปเล่นล่างตลอดเลยท็อปไม่ช่วยเพื่อนวะ เล่นเป็นเปล่าวะ
เราก็ไปเลย
อ่าเฮียเฮีย
เฮ้ยเธอ ไอ้ตัวอะไรมาลำเข้าใจเด้อ ขอเป็นคนที่เก็บแผนนะครับไอ้เต้า
An ally has been defeated.
เธอไปเธอนี่มีแล้วมีไหม
เฮ้ยกี้เจมาอยู่ข้างบน
ข้างล่างเดินแบบ
มีอะไรปะ ให้มันใส่กี้ดิเจมาอยู่เจมาอยู่
เธอโยโย่ไม่ได้เธอโยโย่โย
โอ้1,600 สัตว์
ไปเถอะ
เฮ้ยลองโดนซิลโดด
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ไอ้ท็อปมึงอย่าโยนได้เปล่าวะน้อง
An ally has been defeated.
ผมตายโอ้โหไอ้เหี้ยตายไปสองตัวแครี่อ่ะ
อืมมาลองเล่นไหมไอสัตว์
<laughs> ใจเย็นอย่าต่อยกัน
ไอเฮียโป๊กถือกูทั้งสามตัว
ออกกันเวทชนะเลยนะมันสามเวทอ่ะ เอ้ยเล่นแม่งดิข้างล่างกูมีกูมานะกูมีอันติด้วย เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ
ใครเล่นอะไรเว้ย
เอาดิ
อื้อหือ โอ้ยท็อปมันยืนสิงอยู่คนเดียว
แล้วมานี่มานี่มานี่ อย่าข้างจัดอะท็อปอะดูดิมีเกาะให้ด้วยพี่เจม
โอ้ยเหี้ยแรงยังวะ
พี่เจมมันถีบผมจริงไงแค่ แม่งกระดับฉีกกู เฮ้ยพี่กี้ทำไมพี่กี้ทำไม มาดิมาดิมาดิ
โอ้ โห
ไอ้อีกแล้วไอ้อีกแล้วไอ้โจ๊กอีกแล้ว
ไปวิ่งมาไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้
โอ้โหไอสัตว์แต่ละตัว โอ้โห
เฮ้ยมา โจ๊กโป๊กจากมา เจมเข้ามาเข้ามาเจมเจมผมแทงให้แทงให้ มีเกาะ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 
กวาดไม่โดนว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไปเลสมันเกิดว่ะต้องเอาเลสมันว่ะท็อป
มาเลยมาเลย โอ้โหเชี่ยปากโอทีแทบไส้แตก
มันจะตายสองตัวตรงกลาง
ฮะ ทำอะไรไม่ได้ อยากอันติใส่แม่งเลยว่ะ
อ๋อข้าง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  เทียบพระราคือพระเจ้าเว้ยเกมนี้ ปอบปอบ อุ้ยเชี่ยล็อกกูอ๋อ
อื้อหือ
โอ้ เธอตาย เธออุ้ยเชี่ยมันใครมันรังแกเธอไอ้เต้า
น่าจะลากอยากให้ลาก
โอ้โห ที่ถ้าลำจับคือตายเลยเนี่ย
อ๋อเจม ผมรับจับตลอดมา เฮ้ยกี้กี้งานดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
งานทักงาน
กูมองไม่เห็นตัวมันไงเหี้ย
เอาแล้วเห็นอะไรอ่ะ
เห็นมันเดินเข้ามาในพุ่มไอ้สัสมึงต้องเดินเข้าไปเช็คกูดิ
เฮ้ยใส่กล่องอะไรทุกคนอู้สวยจัดช็อตนี้สวยจัด
โอ้ 3,500
ใส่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 
เหี้ยกูเกือบตาย
ใส่เฉยใส่
เฮ้ยเล่นได้แล้วเล่นได้พี่วิ่งมาผมมีกอให้
อุ้ยเหี้ยนี่กัดกูอีกแล้วไอ้แม่เย็ด
ใส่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  เจมเจมใส่ใส่สองคนพอไหมสองคนพอ
มึงเห็นกูทำอะไรอยู่วะน้อง
ใส่ใส่ ใส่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 พี่กอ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 อุ้ยจะตกไม่ทัน
เกาะเฮียอะไรสัตว์ อื้ออื้
กดบอกไม่ทัน
อ นี่มาหลอกมันไอ้นี่มันอึดเกินไปวะ ไอ้ท็อปให้ปิดไม่ได้เข้าไปตายนะระวัง
ตายละ
4,300
เขาให้เธอเลยนะ
โอ้ยเหี้ยทำไมมันโดดติดวะ
โอ้โหไม่ใจเลยวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบติเมื่อสามทางรอกูได้นี่ก่อนรอกูได้กองเกิดก่อน อีกไม่นะอีกไม่เยอะ2,000เอง เฮียกูแหลกกูแหลกกูแหลก ให้มันเกิดมาให้มันเกิดมา ท็อปตีป้อมอยู่วะน้อง
มาเลยมาเลย
damage กูเท่าไหร่แล้ววะตอนนี้1,100
ไอโอม
1,100 เฮ้ยข้างล่าง
แรงแล้วเนี่ย
ดูดเกาะตาย ไอ้ท็อป
เรื่องไม่จับปะไม่ใช่
กูรอมันจับมึงอยู่อะ
รอเลยรอเลย จะจับ
น่าจะยากเห็ดกูอะ เออดันล่างเดี๋ยวดันล่างเดี๋ยวดันล่างเดี๋ยวดันล่าง
4,780 ลุยเลยกี้ลุยเลยกี้ 3,500
ตายแล้วเมื่อกี้
ตายอะไรกูไม่ใช่มึงไอ้ท็อป
กลัวอะไรกลับ
โอ้เก้า
ติดเดียว
เดี๋ยวหน่อย
เฮีย โหดจัดเลยวะ เฮ้ยกูไปอยู่กูไปอยู่
เก่งมากครับ
โอ้โหพ่อฟิกเกอร์ยิงกูไอสัตว์มันเสียก่อเกิดพี่
โอ้โหมันเสียก็เกิดมันก็กลับเข้าบ้านเลยดิ
ไอ้ยี่นี่ก็ร้องดังเกิน ไปวอกนี่ดีกว่าหวายเฮียรองเท้าเกาะแม่งเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่ากูปาดสิวเท่าไหร่แต่กูปาดนั่น4,780อะ
โอ้ยเหี้ย
ทำอะไรวะนะ
อุ้ย หูเฮียมันได้ดิ้นเลยสัตว์
มึงโดดเข้าไปทำไมเนี่ยสรุปเนี่ย
เฮ้ยไปโอมันยิงกูแรงนะเนี่ย7,000เลยเฮีย
โอ้ยเหี้ยกดเกาะไม่ทันเหี้ย
เฮียกูปาดมัน4,600
วะ มังกรเกิดพอดีมังกรเกิดพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูคนนี้ดิเชี่ยโคตรเปรี้ยวเลย โอ้นาตายากูโดนไป10 12แล้วว่ะเชี่ยนางสารจัดเลย เฮ้ยแม่งมาวะแม่งมาวะกูว่าแม่งอยากได้วะ
ไม่รัง รังแกเด็กเกิน
ว่ามันอยากได้วะนาตายาตัวเนี้ย
ล่อมันล่อมันล่อ
มันรอซื้ออะ
อย่าเดินไปอย่าเดินไปอย่าเดินไป
ไวโอทารอน
เรื่องของครูจะละโออ่ะเฮีย
เราจะแรงไอ้เหี้ยมาหลอกมันไม่แรงขึ้นนี่หว่าเอามังกรอะ
แรงเลย
ใช่ป่าวบัฟมันไม่
ท็อปอย่าเพิ่งจับท็อปเคลียร์คลิปครับ
โอ้ยเชี่ยเพิ่มแรงโจมตี10 เปอร์เฮ้ยต้องเอาหน่อยว่ะก็กูปาดถึง5,000ละ เฮ้ยข้างบนข้างบนกี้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 กูวิ่งมาปิดเล่นแม่งดี
มาดิ
ไปกี้ กี้
โอ้โหไอ้เหี้ยกิ้งยิงกูสองนัดตายเหี้ยเนี่ย
สวยสวย เอาเฮียลำเกิด
ขอดับเดียว โอ้ 4,893เฮ้ยไวโอเฮ้ยมึงดูไวโอหน่อย 9,421ไอ้สัตว์ ไอ้แม่แรงสัตว์แต่ไม่ได้คิวคืออะไรเนี่ยน้อง
เฮ้ยใส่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 ตรงนี้ใส่ตรงนี้
2 วิมีเกิดมีโดดปิด
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
โอ้
ล็อกคิว
เหี้ย
เออเอาอุ้ย
ล็อกชิวเลยกูโดดย่ำเป็นซีซีน้อง
ปับปับปับ
โอ้ยเหี้ยแม่งแรงสัตว์เลยว่ะ5,000ถึงนั่นน่ะ เหี้ย ก็เรียบร้อยผมจบลงไปได้กับมาหลอกสายปาดเป็นไง บอกแล้วว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะแรงนะผมแรงมากนะ5,000นะ5,000 up ได้นะผมถ้าเจมขายชิ้นสุดท้ายแล้วก็ซื้อชนะของดาบ200อีกอันนึงยังไงก็เกิน5,000อยู่แล้วผมซึ่งมันแรงสุดๆนะผมเห็นปะก็อย่างที่เจมบอกไปมันคือมันเล่นได้นะผมมาหลอกสายนี่เจมปิดให้ดูขาดโน15 1 11แล้วผม ดาบแดง2เล่มแล้วก็เกิด damage 180,000นะผมเยอะที่สุดเลยนะผม25 เปอร์นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน bye bye สวัสดีครับ